มาดู replay ต่อ งั้นพี่ขอถามเราแบบ แบบ แย่ๆหน่อยแล้วกัน เราคิดว่า damage ในตานี้เรามากพอไหมครับ มั่นใจว่ามากพอ แต่ fight นี้ ศัตรูกับเพื่อนเราอะตายกันไปสี่ประมาณสี่ห้าคน แต่เราไม่มี damage เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ งั้นพี่ต้องตั้งคำถามแล้วแล้วว่า มันพอ สำหรับเรา หรือมันพอจริงๆ เออ มันพอทางความรู้สึกเฉยๆหรือเปล่า คำว่า damage พอเนี่ยมันไม่ได้ดูจากตัวเลขนะจำเอาไว้ ระหว่างคนหนึ่งทำ damage ได้หมื่นหนึ่ง แต่ฆ่าศัตรูไม่ตายเลยกับอีกคนหนึ่งทำ damage ได้สองพันแต่ฆ่าศัตรูได้สี่ตัว มันไม่เหมือนกันนะ ตัวเลขมันไม่ได้บ่งบอกว่าคนคนหนึ่งมันเก่งหรือไม่เก่งนะ มันอยู่ที่ผลลัพธ์มากกว่า อ่าไมค์คอนเดนเซอร์กับไมค์ dynamic ต่างกันเนี่ยคอนเดนเซอร์จะเก็บรายละเอียดเสียงได้ มิติเยอะกว่า ข้อเสียก็คือแม่งดูดทุกอย่าง ที่อยู่ในนั้น เพราะนั้นคอนเดนเซอร์เขาจะใช้ในห้องปิดห้องสตูดิโอที่มันแบบไม่มีเสียงเล็ดลอดเข้าไปเลย ส่วนไมค์ dynamic ก็คือจะเหมาะกับ หน้าเสาธง พูดในที่สาธารณะ อ่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย dynamic เสียงมันเสียงเสียงรอบๆข้างมันจะไม่ค่อยเข้า อ่า สมมุติว่ามี มีคนในในหมู่บ้าน ตะโกนข้างนอกด่ากันคุยเลยอะ ถ้าใช้ไมค์คอนเดนเซอร์แล้วห้องบ้านเราเป็นแบบเปิดหน้าต่างอะไม่ได้ปิดหน้าต่าง แล้วเปิดแอร์แบบเป็นห้องพัดลมแล้วเปิดหน้าต่าง ก็เข้าไมค์หมดอะคอนเดนเซอร์ เออ ประมาณนั้น คือถ้าเราไม่อยากให้คนในบ้านอ่ะด่าตะโกนด่าเราแล้วเข้าไมค์อ่ะใช้ dynamic ครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราอยากจะแบบให้เสียงมันแบบ ดูดทุกอย่างอ่ะเน้นทุกอย่างเลยก็คอนเดนเซอร์ โอเค การ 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 พี่จะเรียกเราอีกรอบหนึ่ง การ จุดที่ทำให้ Wuyang เก่ง คือตอน Wuyang มี perk level สอง ถ้าเป็นไปได้รีบอัพให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ครับ คือ perk คลิกขวาที่ชื่อว่า balance perk คลิกขวาที่ชื่อว่า balance บอกเอาไว้ว่าเมื่อ Wuyang แปะ heal ใส่คนไหน และ Wuyang ทำ damage โดนศัตรูคนนั้นจะได้รับ heal แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัว orb อืม นั่นคือช่วงเวลาที่จะทำให้ Wuyang heal แรงขึ้นครับ แต่พี่เข้าใจว่าเราเพิ่งกลับมาเล่น Overwatch เราเลยแบบว่าไม่ได้ชินกับการอัพ perk ขนาดนั้น เพราะนี่คือแบบว่า ขึ้นเลเวลสองมาสักพักแล้ว perk ยังไม่อัพเลย เห็นไหม เรายังไม่รู้ตัวเลยว่ามี perk แล้วนั่น หรือเปล่า ใช่ปะมี perk แล้วปะ ใช่มีแล้ว หรือมัน bug วะน่ะ แล้วก็มานี่ Wuyang ไม่ใช่ตัวละครเล่นระยะใกล้ ผมรู้แล้วว่าต้องอัพครับ แต่ต้องอ่านก่อนเลยมาเนี่ย งั้นจำไว้ว่า ขึ้นเลเวลขั้นแรกอัพขวาเลย ส่วนขั้นขั้นขั้นสองขั้นสุดท้ายอัพซ้าย โอเคไหม ขวาซ้าย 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 อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องแก้ในฐานะ Wuyang ก็คือเราเล่น Wuyang ใกล้เกินไปครับ Wuyang ไม่ใช่ตัวละครระยะใกล้ Wuyang เป็นตัวละครที่ ยืนอย่างเงี้ยแบบเห็นทุกอย่าง แล้วยิงกระสุนน้ำแล้วก็ค่อยแล้วก็โยนฮิวให้คนที่ต้องการฮิว ไม่ใช่ยืนอย่างเงี้ยเราไม่เห็นอะไรเลยเพราะมันแคบไปหมดโอเคไหม อ่ะฝากแก้เรื่องนี้นะครับ ลองจินตนาการนะ แต่ว่าเรายืนอย่างนี้นะ เราไม่ต้องหันอะไรเยอะเลยอะ เรายิง หันไปฮิว ยิง แค่เนี้ย แต่พอเราอยู่เนี้ย ฮือ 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 หมุนอยู่อย่างนั้นอะ <laughs> หมุนจนจะอ้วกแล้วลูกเอ้ย พี่ถึงบอกไงว่า Wuyang เราอะ damage พอไหม เพราะพี่อยากรู้ว่าสำหรับเราอะเราพอใจในตัวเองไหม แต่พี่พูดกันตามตรงนะ เราคือ Wuyang ที่ไม่มี damage เลยสอง fight ติดแล้ว แล้วปัญหามันเกิดจากตำแหน่งที่เรายืน แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยน่าตีมาก เราบังคับให้เพื่อนอะ เข้าไปหาศัตรูทำไมอะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า การที่เราจะใช้ Wuyang ให้ตัวล้วงไปล้วงศัตรูอะ แสดงว่าทั้งทีมต้องกรูเข้าหาศัตรู เพราะนั้น จริงๆแล้วอ่ะ คนที่ต้องสั่งแผนเนี่ย คือคนเล่น Reaper ไม่ใช่เรา Reaper ต้องเป็นคน เราต้องเป็นคนบอก Reaper ว่ากูมี ulti แล้วนะ ถ้าจะเข้าเดี๋ยวกด ulti ให้ แล้วเดี๋ยว Reaper เล่นน่ะ เราค่อยใส่ให้เขา โอเคไหม เราอย่าไปใช้ เราอย่าไปใช้คำพูดนี้ว่า เข้าเลย เข้าเลย ไม่ได้ เขาเป็นคนเล่น เขาต้องเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะเข้าตอนไหน เพราะมันคือตัวละครที่เขาเล่น เรามีหน้าที่แค่บอกว่าเราช่วยเขาด้วยวิธีไหนได้บ้าง เอ้ย กูมีขวดนะ เอ้ย มีคลื่นนะ มี ulti ให้นะ พอ เออ ไม่งั้นเราไปเล่น DPS เองอะ เราไปสั่งเขาอะ <laughs> เราแค่บอกก็พอว่าเราทำอะไรให้เขาได้ ช่วยอะไรให้เขาได้ แค่นั้นพอ อย่าไปยัดเยียดเขา ซับมีหน้าที่แค่เสริม ไม่ได้มีหน้าที่สั่ง เพื่อนไม่ใช่โปเกมอน <laughs> เพื่อนเราไม่ใช่โปเกมอน แต่พี่บอกเลยนะ ตั้งแต่พี่ดูมาตั้งแต่ point หนึ่งจนถึงตอนเนี้ย damage เราอะน้อยมาก ข้อแรกนะ ข้อที่สอง skill E เราใช้มั่วมาก ใช้มั่วยังไง เรากด skill E ตอนเพื่อนเลือดน้อย แต่มันน้อยชนิดที่แบบว่า ต่อให้เราจะกด E เพื่อ heal เขาอ่ะคือเขาถอยไปแล้ว การใช้ skill E ที่ดีมันเหมือนอนาจำจำวิธีการเล่นอนาที่พี่เคยสอนได้ไหมเรากด E ให้เพื่อนล่วงหน้าตอนที่เรารู้ว่าเพื่อนกำลังจะโดน damage ไม่ใช่รอให้เขาเจ็บจนจะตายแล้วเราเราค่อยใช้ เพราะการเร่ง heal มันคือการที่เราทำให้เพื่อนอ่ะได้รับ heal สูงที่สุดในจังหวะที่เขาต้องรับ damage สูงที่สุดไม่ใช่รอให้เขาจะตายแล้วเราเราค่อยใช้ครับแบบนั้นไม่ได้มันช้าไปอ่าปัญหาตอนนี้คืออะไรเราไม่รู้ว่าจะเร่ง heal ให้แท้งได้รับ heal ในช่วงเวลาที่เขาต้องรับ damage ตอนไหนแล้วมันทำให้เขาถอยพอเขาถอยปุ๊บเราเดือดร้อนเพราะเราอ่ะเป็นตัวที่ต้องใช้ space ต้องใช้พื้นที่ในการยิงอ่าพอเราต้องใช้ space พื้นที่ในการยิงอ่ะแล้วเพื่อนต้องถอยเพราะว่าเราฮิวเขาไม่เป็นอ่ะหรือเราช่วยเขาไม่เป็นอ่ะมันทำให้เราอ่ะไม่ได้ยิงไปด้วยพี่เลยไม่ได้อยากไปติเรื่องเรายิงไม่แม่นปัญหาตอนของเราตอนเนี้ยอันดับแรกเลยนะไปทำยังไงก็ได้ให้เราอ่ะฮิวแรงได้ก่อนแล้วก็เข้าใจวิธีการยืนให้ตัวเองยิงฟรีให้ได้ก่อนถ้าไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยเราจะไม่ได้ยิงอ่ะเพราะต่อให้เรายิงแม่นขนาดไหนเราไม่มีพื้นที่ขนาดนั้นเราก็ไม่ได้ยิงลองสังเกตไหมเราไม่ได้ยิงเลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเล่นที่แคบอีกแล้วตัวเรามันเป็นตัวแบบยืนยิงอย่างเงี้ยแบบตุ้มตุ้มตุ้มเรามาแอบอย่างเงี้ยจะยิงยังไงลูก <laughs> ตัวมันยังใหม่พี่เข้าใจอย่าไปอย่าไปคิดมากพี่ต้องขอบคุณเราด้วยที่เราส่ง replay นี้มาให้พี่ดูเพราะว่าพี่อ่ะอยากได้อยากได้คนฝึกเล่น Wuyang อ่ะมาส่ง replay จริงๆวันนี้ก็จะมีคนนึงเขาจะส่งตั้งหลายวันแล้วแต่พี่เข้าเกมไม่ได้โอเคโอ้ย่างถ้าเหยียบวะลาวาท็อปจะกลายเป็นหมูย่างไหมครับไม่ครับเพราะมันไม่ใช่หมูเป็นคน
Not leave a broken world behind. The Eye of Horus watches over you.
พี่อ่ะไม่อยากดุฮัสกี้เลยนะพี่อยากจะดุเรามากกว่าตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าฮัสกี้อ่ะเขาไม่เข้าใจวิธีจังหวะเข้านะคือมันก็ถูกแหละแต่เราในฐานะ support อ่ะเราไม่เข้าใจวิธีการปั้นให้เพื่อนเล่นได้ด้วยซ้ำอ่ะแม่งหนักกว่าเยอะเลยอ่ะคือต่อให้ฮัสกี้เข้าตรงจังหวะเขาก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ามันไม่มีคนส่งเขา
I'm healing you. Out of ammo.
ถ้าพี่ดูเราก่อนนะฮัสกี้จะโดนดุลงน้อยมากๆเลยพี่บอกให้ <laughs> เราแม่งน่าโดนดุ กว่าเยอะ เพราะเราคือเหตุผลที่ทำให้เขา warp แบบเสี่ยงๆแล้วเขาเล่นได้แค่แป๊บเดียวอะ ด้วยนะ เพราะพี่ไม่คิดว่าเราจะไม่ช่วยเขาขนาดนี้ เราช่วยเขาแค่ จังหวะเดียวอะ เฮ้ยกูกดนาโนให้มึงมึงเข้าไปเลย แต่หลังจากนั้นคือไม่มีแล้วนะ แบบใส่ orb ให้ไม่มีกด E ให้ไม่มีช่วยทำ damage ไม่มี เราเนี่ยแหละ ผู้ร้ายเลยอะ
Mustang. I won't let you fall.
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นอาณาดูดีขึ้นนะครับ ขอชม แสดงให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ขาดความเข้าใจในการเล่น support เราขาดความเข้าใจในการเล่น Wuyang แต่
Out of ammo.
เนี่ย ดูดิ
I have you.
วินซันโดดเราช่วยทำ damage พอวินซัน วินซันโลจะแตกเห็นไหมเรากด E จังหวะเนี้ยตุ้มวินซันจะได้ heal จากเราปาบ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 
شكله مؤلم.
เห็นไหมเราเล่นอาณาก็เล่นเป็นแสดงว่าจริงแล้วเราไม่ได้เล่น support ไม่เป็นเราเล่น Wuyang ไม่เป็นนะฮะ
Enemy engaged.
replay นี้ก็เลยจะชื่อว่าเล่น support เป็นครับแต่ดันเล่น Wuyang ไม่เป็น โปรดชี้แนะ <laughs> นี่ตั้งชื่อคลิปให้ล่วงหน้าเลย คือเราเข้าเข้าใจการแบบว่า
Drowsy.
มองคนที่จะทำเกมอะเราส่งเขาอะเราเข้าใจนะแต่เล่น Wuyang แล้วมันเขินใช่ไหม
Stand up straight.
ฮัสกี้เหนื่อยเพราะแกเลยกันเอ้ย ของมันใหม่เอ้ย
Don't fret. I see you. Reloading. I have you. Keep fighting. You're powered up. Get in there. The Eye of Horus watches over
ไม่ค่อยเป็นห่วงตอนการเล่นอนาเลยฮะ ไม่ค่อยเป็นห่วงเลย
Reloading.
พี่ดูแล้วพี่โอเคกับการที่เราเราเล่นอนาได้ ไม่ดิต้องบอกว่าโอเคกับวิธีการเล่นอนาเราเลยแหละ อ่า
I've got you.
แต่การเป็นคนที่เล่น support ยืนประชิด
Whining.
บ่อยนะ
Fine.
เป็นคนที่ยืนประชิดมาก แล้วมันทำให้แบบว่ามุมมองในการเล่นเราอ่ะมันน้อยครับ เพราะเรามองแต่ภาพเล็กๆ เรามองภาพกว้างๆไม่ทัน reload เนี่ยเห็นไหมเราอ่ะดูนี่นะ เพื่อนสองคนโถมใส่โอริซ่าถูกไหม แต่ว่าเราไม่มีขวด ไม่เป็นไร เราช่วยยิงได้ไหม ได้ ถูก อ่า sleep ใกล้ไปนะ ถ้าอย่างเงี้ยโดนโอริซ่ารวบตายห่า เราติดชอบเข้าใกล้อ่ะนั่นคือปัญหาเลย อ่ามีนาโนศัตรูจ่ายฮันโซปุ๊บ อ่าแล้วฮัสกี้เข้าพอดี แต่ถ้าถามว่าฮัสกี้เข้าแบบนั้นแล้วตายเราแพ้ไหม ไม่แพ้ เราจ่ายนาโนให้ดีว่าดิ เพราะว่าเขาจ่าย skill หมดแล้ว ไป
You're powered up.
เห็นไหม
Get in there.
พี่แทบจะไม่ต้องบอกเราเลยว่าเราต้องทำอะไร คือเราทำตามที่พี่คิดอยู่แล้ว replay นี้ถ้าเล่นอาณาตัด Wuyang ไปแล้วนะ ด่าไปหมดแล้ว อาณาทำอะไรได้บ้างให้ดีขึ้น sleep แบบไม่โดนเลย ฝึกหน่อยนะครับนะ
No wonder I got
timing ในการใช้ขวดดี แต่พอเป็นขวดระยะกลางขึ้นไปอ่ะจะเริ่มไม่ค่อยโดนแล้ว ฝึกโยนขวดระยะกลางด้วยนะจ๊ะ sleep เนี่ย เน้นย้ำจังหวะนาโนดี จังหวะตามแท้งดี จังหวะตามคนล้วงดี แต่ตาม DPS ไม่เป็นนะ ฝากแก้เรื่องนี้เราตาม DPS ไม่เป็น เราเป็นคนที่ตามแท้งเป็น แต่ยังตาม DPS ไม่เป็นนะครับ stadium replay เท่าไหร่สองราวราคาเท่ากับ replay ปกติ เอางี้ดีกว่า ราวหนึ่งคิดครึ่งหนึ่ง คิดราคาครึ่งหนึ่งของ replay เต็มอ่าเพราะนั้นก็เท่ากับว่าราวหนึ่งยี่สิบห้า gem หรือถ้าเป็น donate ก็ราคาครึ่งหนึ่งของของ replay ปกติ ต่อราวนะ ต่อราวนะ ถ้าเราอยากส่งแบบครบแม่งเจ็ดราวเลยก็นั่นแหละจัดมา <laughs> ไม่รู้ไปรวยมาจากไหนส่งขนาดนั้นอะ
Feeling fortified. Well said. I see you.
โอ้จริงๆจริงๆมันต้องสามราวราคาเท่า replay ปกติป่ะผมว่าสามราวน่าจะกำลังดี รู้สึกว่าสองราวมันน้อยไป เพราะมัน ใช่วะ ใช่มันควรจะเป็นสามราวดิ ไม่แต่อย่าลืมว่า อย่าลืมว่า Stadium อ่ะมันส่งแยกราวได้เราไม่ต้องส่งแม่งเจ็ดราวหรอกอยากดูราวสามถึงราวเจ็ดแล้วก็ว่าไปอะไรเงี้ย เห็นในเซิร์ฟ เอ็น เอ Stadium หนึ่งราวช่วงท้ายๆปาไปสองชั่วโมงโดยเฉพาะ cap Capture Point Anubis เออ Anubis อ่ะแม่งเป็นด่านที่เล่นนานมาก เพราะว่าฐานเกิดกับจุดยึดแม่งใกล้กันเกินไปแล้วแบบ comp แม่งแต่ละตัวโคตรถึก
Get in there. أنا ما حدش يقدر عليا. Reloading.
การต้องไปฝึกส่ง DPS มานะลูกเพราะเราชอบส่ง DPS ในจังหวะที่ DPS เล่นไม่ได้อะเยอะเกิน เนี่ยอย่างเงี้ยดีว่าแตกแล้วอะ Reaper มันก็เข้าไม่ได้แล้วอะ Reaper เขาเสีย shift ไปแล้วอะคือถ้าเรานาโนตอนเนี้ยมันมันมีแต่เสียก็เสีย มันมันไม่มีทางที่จะ work อะดี detail มันชัดอยู่แล้วดีว่าเข้าไม่ได้ดึงความสนใจให้ไม่ได้ Reaper กดเสีย shift เล่นได้ต่อเนื่องไม่ได้พอเราไปนาโนอ่ะแค่โดนโอริซ่ากด skill E ใส่เขาก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้ว เนี่ยโดนหลับด้วยเห็นไหม เราขาดความเข้าใจเรื่องการปั้น DPS นะครับ ไงฮัสกี้บอกไว้เลยนะมึงทำให้กูเล่นไม่ได้เนี่ย <laughs> ไม่ส่งกูเลี้ยงพากูไปตายอีกเวเนย ไอ้การเนย
The Eye of Horus watches over you.
ไม่เป็นไรนะการนะ คนเรามันมีพลาดกันได้ แต่ให้มีครั้งที่สองนะ <laughs> ครั้งที่สามนี่ไม่ควรละ
Covering you. أنا ما حدش يقدر عليا.
เนี่ยชอบเดินไปโยนขวดใกล้ๆแล้วก็เลยโดนฮันโซฆ่าเลยจริงๆไฟเมื่อกี้ต้องจบไปแล้วนะแต่เราอะเอาตัวเองไปโดนฮันโอริซ่าดูด โยนขวดไกลๆก็ได้ไม่ทำ เข้าใจแล้วว่ามันทำยาก จะมีนาโนถูกไหม นาโนดีว่าได้นาโนริปเปอร์ได้ นาโนบัชชั่นได้นะตอนเนี้ยนาโนบัชชั่นได้ นาโนดีว่าได้ริปเปอร์ได้บัชชั่นได้ได้สามคนเลยใครก็ได้ที่เราคิดว่าเขาแบกเราได้
You're powered up. Get in there.
แล้วนาโนริปเปอร์ริปเปอร์โดนหลับ เข้ามาใกล้แล้วเห็นไหมตาย รีเพนนี้ rank ไหนประมาณ Diamond ครับ ซิมอัพโลมา เฮ้ย มันบล็อกฮิวนะบล็อกฮิวอนาได้นะ
لسه قدامي كتير.
แล้วก็อย่าลืมว่ามันบล็อกบัตชันตอนแปลงร่างได้ด้วย มันอาจจะดูเป็น perk ที่โง่ๆหน่อยนะ แต่ในบางตามันมันน่ารำคาญนะเว้ย ให้มองว่ามันเป็นความน่ารำคาญแล้วกัน
Keep fighting.
อาจจะไม่ได้ดีจนแบบว่าดีขนาดนั้นนะ
I've got you.
ขวด
Need this.
ฮิวฮิวตายห่า point สามเนี่ย point สามเนี่ย ขอติอยู่ชัดเรื่องเรื่องหนึ่งที่ชัดเลยนะสองนาโนที่เราใช้ล่าสุด ปลาย point สุดท้ายเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่า แล้วก็ เราอะชอบเอาตัวเองเข้าไปใกล้ๆแล้วกด skill E อัดศัตรูแล้วก็ตัวเองอะแทนที่จะดูก่อนว่าศัตรูฆ่าเราได้ไหมเราไม่ได้สนใจตรงนั้น แต่คือพี่ชอบชอบอยู่เรื่องนึงคือเราอะ โฟกัสงานของตัวเองก่อนแต่ไม่ได้โฟกัสว่าฝั่งตรงข้ามทำอะไรเราได้บ้างซึ่งมันก็ไม่ได้ผิด อย่างน้อยก็ดีตรงที่ว่าเราเรารู้ว่าตัวเองจะทำอะไรเพื่อให้ทีมได้เปรียบฝั่งตรงข้ามโอเคไหม แต่อย่างน้อยในอนาคตอะอยากให้แบบว่านอกจากจะคิดว่าตัวเองจะทำอะไรฝั่งตรงข้ามแล้วช่วยคิดด้วยว่า เราจะทำอะไรให้ฝั่งตรงข้าม อ่าเขาเรียกอะไร เราจะทำยังไงให้ฝั่งตรงข้ามทำอะไรเราไม่ได้บ้าง
เอ็มเอเอชสองวีคิวทุ่มหนึ่งมีคิวไหมครับ
ในจังหวะที่เราต้องการตัดสินใจทำ นะครับ
I still have some fight in me.
แต่หลังๆรีเพย์เนี่ยเราปั้น DPS ไม่ไม่ดี ทั้งตอนเล่น Wuyang ทั้งตอนเล่นอาณาแต่ปั้นปั้นแท้งเป็นเล่นอาณาปั้นแท้งเป็น นะครับ อืม ตามนั้นเลยขอบคุณครับ